สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะมาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าดูผลของวันที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบอ่ะของวันที่ สามสิบ นะคะ เอาดูด้วยนับถอยหลังและแอดอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับของวันที่ ยี่สิบเก้า แอดให้เด่นที่ สี่ สอง เจ็ด ไปนะคะ มาดูผลกันอ่ะแล้วก็แอดให้รูดที่ สี่ นะคะ ผลรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ ในรอบเฉพาะกิจ เจ็ด หก ห้า ล่าง สอง เก้า นะคะอ่ะเด่นที่สองแอดมานะคะ ถ้าใครนำสองไปเป็นแนวทางก็จะได้ สอง เก้า ตรงๆเลยนะคะ ส่วนในรอบพิเศษ แปด หก เก้า ล่าง แปด หก นะคะ อันนี้แอดหลุดบนหลุดล่างเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะ สาม ห้า แปด ล่าง สี่ ศูนย์ เนาะอ่ะบนหลุดนะคะ ล่างมา มาเด่นสี่วิ่งรูดที่สี่ สี่ ศูนย์ มาตัวที่แอดเน้นนะคะ มาในรอยนี้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามในสูตรนี้นะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะรอบต่อไปนะคะ ก็คือรอบ วี ไอ พี สี่ หนึ่ง สาม ล่าง ห้า สี่ นะคะ หนึ่ง สาม แอดหลุดไปเนาะ สี่ สี่ มาในหลักร้อยนะคะ ส่วนล่างนะคะ ห้า สี่ แอดมี สี่ ห้า นะคะ พี่ๆจ๋าดูเสียดายไปเน้นที่ สี่ หก มากกว่านะคะ มา สี่ ห้า มาในตัวกลับสองน้อยนะคะ วันนี้อ่ามีใครโชคดีกันไหมเนาะ คอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะอ่าแอดก็ขอขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะ ของวันที่ สามสิบ เนาะ วันที่ สามสิบ นะคะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้หุ้นมาทั้งวันเลยนะคะอ่าสายหุ้นสายวิ่งสายรูดเนาะแต่ว่าวันนี้ในแนวทางเลขธูปแอดหลุดไปนะคะอ่ะมาตามต่อกันของวันที่ สามสิบ แล้วกันนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะดูแอดก่อนก็ได้นะคะ ค่อยตามแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันค่อยตามนะคะอ่ะมาดูตัวเด่น ย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าแอดไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะออกตัวไหนเนาะอ่าคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋า อ่ามาดูกันสำหรับ ตัวเด่นนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะหก แล้วก็สอง อ่าแอดจะวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ ชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าอ่าไม่ต้องตามทุกตัวเนาะเลือกตัวที่ชอบนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นใน หนึ่งนะคะแอดเน้นไปที่หนึ่งศูนย์เนาะสำหรับสายเบิ้ลก็อย่าลืมนะคะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะอีกคู่หนึ่ง หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกถ้าไม่ชอบหนึ่งหกก็เป็นหนึ่งเก้าแล้วกันนะคะอ่ะมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทั้งหน้าช่องและก็ในกลุ่มด้วยเนาะแอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ